สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะขออนุญาตไม่ตั้งหัวข้อนะคะ ว่าปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์และจักรวาลอะสื่อสารผ่านพี่ไพ่ออกมาเลย เราจะไปตามที่ท่านชี้นำเลย เรามาดูตัวเลขอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ขอสัก3เลขนะคะ คือด้วยความที่ติดและสับยาก เอางี้เลยค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตหยิบ3ใบเป็นตัวแทนของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาฟังนะคะ 1 2 3 โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆ 3เลขก่อน ใบแรกเลขแรกคือเลข4 เลข4ดีมากนะ มันแสดงถึงความมั่นคงมากๆ ซึ่งคนจีนจะชอบมากเลข4 เลข7นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันว่า3เลขเนี้ยมันจะบ่งบอกอะไรกับเพื่อนๆได้บ้างนะคะเรามาดูกันซิว่าเลขจะมีอะไรบ่งบอกกับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อผู้อ่านเองก็มีความ เพราะว่าเลข4อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเป็นเลขแห่งเลข4เป็นดาวพุธ พลังแห่งดาวสติปัญญานะคะ เป็นแสดงถึงความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบรู้ทันคนน่ะ แล้วก็สามารถปรับตัวระวังตัวเองได้ในทุกสถานการณ์น่ะ เป็นคนชอบเดินทางไกล บางครั้งก็เหมือนขาดเพื่อนแท้ แต่ด้วยความของความฉลาด เป็นคนที่มีความฉลาดมาก ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็สำหรับเลข7เป็นเลขของดาวเสาร์ เป็นพลังแห่งความทุกข์โศก เรามองภาพรวมนะคะ ไม่ซีเรียสสิ่งดีๆรับไว้สิ่งที่ไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ แต่ก็เป็นเลขของความที่รักอิสระ แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างชัดเจนมากๆไม่ชอบตามแบบใคร มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นตี้สูงมากๆ รักงานศิลปะ เป็นนักเขียนได้ เป็นนักวาดนักกวีได้ มีความพิเศษในการแก้ปัญหา เพราะว่าตัวเองไม่เป็นคนที่ไม่มีกรอบไหมคะ ออกนอกกรอบตลอด เพราะฉะนั้นปัญหาที่ผ่านมาไม่ต้องกลัวเลยว่าคนที่ได้เลข7แล้วจะแก้ไขไม่ได้นะคะ และที่สำคัญเป็นคนใจบุญสุนทานมาก เรามาดูเลขสุดท้ายกันค่ะ เลข 8 เลข8เป็นพลังของดาวราหูอย่างที่เรารู้กันอยู่ ดาวหูเป็นพลังแห่งความมุ่มหลงมัวเมา อาจโดยบุคลิกแล้วคนที่ได้ไพ่เลข 8 อาจจะเป็นคนพูดน้อย ขี้อาย ชอบอยู่ตามลำพัง ไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับใครง่ายๆนะคะ ถ้าในวัยเด็กก็อาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรง โตขึ้นร่างกายแข็งแรง อายุยืน เป็นคนมีอารมณ์ขันแบบลึกๆ ไม่ค่อยมีอารมณ์ขันเท่าไหร่ ในบางครั้งก็ดูแบบคึมเกิน ขรึมเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเอาความคิดของคนอื่นมาลบล้างความคิดของตัวเอง จริงๆ หลายๆ ครั้งความคิดตัวเองถูกแล้ว แต่ไม่มั่นใจในตัวเองมากพอ ที่จะเชื่อมั่นว่าความคิดของตัวเองมันถูก นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขคร่าวๆ จริงๆ อาจจะเป็นเดือนเกิดได้เมษาได้ เกิดวันที่ 4 ได้ เกิดเดือนตุลาได้ วันที่ 7 ได้นะคะ เกิดเดือน 8 เดือนสิงหาได้ หรือจะมิกเลขกันยังไงก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไม่ขออนุญาตไม่ตั้งหัวข้อ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกผ่านพี่ไพ่เลย เอาแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ขออนุญาตใช้พี่ไพ่ขลังนะคะ เขาจะค่อนข้างติดนิดนึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ มีอะไรจะบอกเพื่อนๆคะ ขออนุญาตอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เลยค่ะ ไม่สับหยิบเลยค่ะ นะคะ ขออนุญาตแบบนี้เลย ขอ 9 ใบนะคะ 1 ขออนุญาตหยิบแทนเลยนะคะ 2 3 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเรียงกันอีกทีหนึ่ง 4 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และจักรวาล Higher Self มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆคะ 4 แล้วนะคะ 4 เนาะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกกับเพื่อนๆ 5 นะคะ โอเค อันนี้ 5 ใบแรกนะคะ ขออีก 3 ใบ 9 ขออีก 4 ใบเป็น 9 ใบนะคะ 6 7ค่ะ ขอทวนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะหยิบเกิน 3 4 5 6 7 8 แล้วจริงๆด้วย ใบสุดท้ายค่ะ the last one 9 โอเค ขออนุญาตเก็บไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ตั้งใจว่าจะทำคลิปสั้นๆละค่ะ แต่ไม่รู้จะสั้นไหม โอเค ไม่อยากให้เพื่อนๆ ใต้สำรับ ฉับพลันมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทัน แบบตั้งตัวไม่ติดแน่ๆเลย สามเลขนี้ลองดูนะคะ ว่าอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณ เรามาเริ่มทีละใบเลย โอ้ ใบแรกก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆ อธิษฐานนะคะ pray หมายเลข 90 นะคะ เลขนี้พยายามจะจับก็อาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะคะ โอเค 2 ตัดขาดอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่พัวพันมาในอดีตนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ฉับพลันขึ้นมา มันต้องมีสัญญาณมีสายอะไรที่เกี่ยวข้องกัน อะไรที่คุณพยายามที่คุณไขว่คว้าไว้เพื่ออ่านมาว่ามันจะสำเร็จนั่นผู้สำเร็จคว้าชัยชนะมาเลย ต่อไปอ่ะสิ่งที่คุณรอคอยมันตัดจบแล้ว คุณรอคอยคุณไม่ต้องรอคอยแล้วค่ะ มันจบแล้ว แล้วมรสุมก็ออกมาซ้ำกับออกมาเตือนตอกย้ำกับฉับพลัน มรสุมอันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเข้ามาอย่างรุนเร็วรวดแรง แต่ผลของมันอ่ะมันมีความกระทบในภาพรวมค่อนข้างรุนแรงมากๆ แต่เราจะมาดูกันว่าเป็นในด้านดีหรือด้านร้าย เราก็จะมาดูไพ่ข้างเคียงกัน สิโรราบนะคะ ขอเปิดทีเดียวเลย สุมไฟ พระแม่กาลี พระแม่กาลีอ่ะท่านเป็นพระแม่ที่เมตตามาก แต่ท่านน่ะก็เป็นอีกภาคหนึ่งของพระแม่ลักษมี คือคนเราก็จะมีด้านที่ใจดีและด้านที่ดุ เหมือนเวลาเราถูกพ่อแม่เราเลี้ยงมา ก็จะมีคนนึงเป็นแบบสายดุ คนนึงเป็นสายโอนะคะ และจักรวาลก็ออกมาบอกว่าต่อไปเนี้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณน่ะมันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันอย่างแบบฉับพลันมากจนเหมือนกระทั่งมรสุมผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเลย คุณในอดีตคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่เลวร้าย เรื่องราวที่อาจจะผิดหวังต่อความรัก รอคอยความรักที่ดี มีปัญหาหลายๆด้านที่รุมเร้าเข้ามา ที่ทำให้คุณจะต้องรอคอย เหมือนกับชีวิตเนี้ยมันไม่มีความหวังเลย แต่ตอนนี้จักรวาลบอกว่าคุณทำสำเร็จแล้ว คุณสามารถตัดมันได้ คุณคว้าชัยชนะ คว้าดวงดาวแห่งความสำเร็จมาได้ คว้าชัยชนะมา หรือแม้แต่แรงอธิษฐานที่คุณเพียรทำมาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ศัตรูที่เข้ามาจะมุ่งร้ายคุณนะคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะมีท่านพระแม่กาลีออกมาปกป้องดูแลคุณนะไม่มีทางที่ภัยอันตรายเหล่านั้นจะมากล้ำกลายคุณได้ ถึงแม้คุณจะในบางจังหวะ เราจะเห็นว่าเส้นเนี้ยมันแสดงถึงพลังงานที่บวกมากๆ อันนี้มันเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในอดีตแต่อันนี้มันเป็นปัจจุบัน ในความรู้สึกเหมือนกับว่าเดิมคุณน่าจะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องรอคอย เหมือนถูกรุมเร้าทุกอย่าง เหมือนโดนสุมไฟ มันดูร้อนไปหมดเลยชีวิต เจอแต่เรื่องที่แย่ๆ เจอแต่เรื่องที่ทุกข์ จนมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีอ่ะ เมื่อไหร่จะถึงวันที่ฟ้าของฉันจะเปิดอ่ะ หรือบางคนอกหักความรัก เจอคนความรักที่ไม่ดีแต่ตัดไม่ขาดเฝ้ารอคอยเขา แต่ณวันนี้คุณจะตัดมันขาด ถ้าคุณตัดมันขาดได้เมื่อไหร่แสดงว่าคุณรักตัวเอง เมื่อนั้นนะมันจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามา คุณจะคว้าไขว่คว้าอะไรก็ตามที่คุณคิดไว้ในด้านดีด้านบวก ขอให้คุณคิดเสมอว่าคุณคิดดีทำดีพูดดี เพราะอะไร ยิ่งคิดดีเท่าไหร่อ่ะ คิดในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราเป็น คิดไปเลยค่ะ เสมือนประหนึ่งว่าคุณได้มันมาแล้ว คุณได้บ้านมาแล้ว สวยมากเลย มีห้องที่คุณชอบ คุณได้รถคันนี้มา ขับดี ขับสบายมากๆเลย พาพ่อแม่ไปเที่ยวได้ เป็นรถที่นั่งสบายมากๆเลย รู้สึกชีวิตปลอดภัยมาก มีเงินเก็บในบัญชี มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ตำแหน่งเติบโตไป คิดไปเลยอะค่ะ มีความสุขกับมัน คิดย้ำๆตั้งแต่ตื่นนอนยันหลับเลย เพราะจักรวาลออกมาบอกว่า ไม่ว่าสิ่งใดที่มันจะไม่ดีกับคุณ พระแม่กาลีจะออกมาปกป้องคุณ อนาคตข้างหน้าของคุณน่ะ คุณจะประสบสิ่งที่คุณไขว่คว้า สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณร้องขอ คุณจะประสบความสำเร็จ อะไรก็ตามที่ไม่ดีกับคุณ เขาจะสิโรราบกับคุณ ทั้งเปลี่ยนแปลง ทั้งมรสุมที่เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็ออกมาบอกว่าขอให้คุณนั่งทำสมาธินะคะ มันจะช่วยให้คุณมีพลังที่เฉียบแหลมและคมมากขึ้น สติปัญญาและคุณจะสื่อสารกับ Higher Self ของคุณได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผลบุญที่คุณทำอ่ะ ใครไม่รู้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ ว่าคุณเพียรทำอยู่ตลอดเวลา นี่ผู้อ่านจะดึงออกมาเรื่อยๆ ท้าวเวสสุวรรณ ท่านก็ออกมาบอกว่า เพราะท่านท้าวเวสสุวรรณเราจะรู้อยู่ว่า ท่านเป็นเทพที่ดูแลคลังสมบัติของสวรรค์ ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินของคุณก็จะมา สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องทำดีคิดดี มันทำสมาธิสวดมนต์ปฏิบัตินะคะ เรื่องคู่พรหมลิขิตมันจะเป็นพรหมลิขิต คุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณที่เป็นคู่ที่ศีลบารมีเสมอกัน อาจจะเป็นคู่ที่คุณอธิษฐานและร้องขอ และเขาคนนั้นจะเป็นของคุณเป็นรักแท้เป็นรักที่ดีสำหรับคุณนะคะ ก็พยายามจะให้เห็นนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ อะไรก็ตามที่คุณวาดหวังไว้นะคะ สิ่งนั้นคุณจะก้าวสู่คำว่าสำเร็จ ชีวิตคุณน่ะจะถูกฟูมฟักด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดุจดังเด็กอ่อนที่อยู่ในครรภ์มารดาเลย และขอปิดจบด้วยไพ่ใบนี้นะคะ โอ้ย so sorry คุณจะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ และนี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณในวันนี้ ซึ่งมัน perfect มากๆเลย มันลงตัวมากๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก้าวข้ามก้าวผ่านและปลดล็อกปมทุกอย่างมาแล้ว ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้นะคะ กดคำทำนายว่า กดในคอมเมนต์ดีกว่าว่า น้อมรับพลังงานแห่งความสำเร็จ เราส่งสัญญาณคลื่นของความสำเร็จของเรา พุ่งตรงไปให้ชัดเจนไปยังจักรวาล ให้ท่านรับรู้ว่าคุณรับรู้แล้วว่าคุณประสบความสำเร็จ และสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นจริงตามที่คุณคิดนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ถูกดึงดูดยังไม่ถึงเวลาได้รู้ มีโอกาสที่จะรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ